สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้มาฝากกันด้วยค่ะ ยอดมะม่วงหิมพานต์ ผักบ้านๆ คุณประโยชน์มากมาย ช่วยกระตุ้นความจำ ต้านมะเร็ง ชะลอความแก่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับยอดมะม่วงหิมพานต์หรือผักมันปูกันค่ะ ซึ่งเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่สามารถนิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลาย และเต็มไปด้วยความอร่อย มีสรรพคุณและมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการชะลอความแก่ และนอกจากนี้ก็ยังมีการวิจัยอีกว่า ยอดมะม่วงหิมพานต์มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ได้มากกว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จากต่างประเทศหลายเท่า หากกินเป็นประจำนั้น จะสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ค่ะ คุณสมบัติของมะม่วงหิมพานต์สามารถแบ่งออกได้อย่างมากมาย ซึ่งประกอบไปด้วย ผลเทียมจะสามารถช่วยในเรื่องของการแก้โรคกระเพาะอาหาร รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยแก้อาการอาเจียน ลดอาการเจ็บคอ ช่วยขับเหงื่อ เป็นยาขับปัสสาวะ และช่วยบำรุงสมอง และกระตุ้นความจำได้เป็นอย่างดี เปลือกเมล็ด มีกรดน้ำมันเป็นจำนวนมาก สามารถใช้แก้อาการเหน็บชา ถอนหูด รักษาตาปลา ส้นเท้าแตกได้เป็นอย่างดี และรักษาโรคผิวหนังได้ อย่างเช่นโรคกลากเกลื้อน โรคผิวหนังจากเชื้อราได้อีกด้วยค่ะ และยังเป็นยาที่มีส่วนประกอบสำคัญไว้รักษาโรคมะเร็ง เมล็ด อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด ที่สามารถเสริมสร้างให้กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกรดไลโนเลอิก ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคในระบบเส้นเลือดและหัวใจ และยังมีแมกนีเซียม ทำให้นอนหลับง่าย ลดความเครียด ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย มีแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระบวนการสร้างกระดูก มีกรดอะมิโนหลายชนิดที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต ใบ ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร แก้อาการท้องร่วง และรักษาแผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวกได้เป็นอย่างดี เปลือกลำต้น ใช้สำหรับเป็นส่วนผสมของยาแก้ปวด แก้ท้องร่วง รักษาช่องถ่ายลดจำนวนแบคทีเรีย ลดความดันเลือด และรักษาไข้มาลาเรียค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ